นี่มาอยู่กับผม Gammer Q นะครับ ผมก็จะมีคนวันนี้นะครับ ผมก็ทำหมู่บ้านให้โหดขึ้นนะครับ แล้วผมก็ได้อัปเกรด บ้านเจ็ดของเราให้เป็นบ้านแปดนะครับ ก็จะได้ของเยอะนะครับ โอ้คลิปหน้าผมมารีวิวให้นะครับพรุ่งนี้ สำหรับ บันทึกการป้องกันนะครับ การที่คนอื่นมาโจมตีเรานะครับ แล้วเขากดแค่หนึ่งตัวแบบนี้นะครับ มันไม่ได้บั๊กหรือว่าอะไรนะครับ ข้อมูลแบบนี้นะครับ ผมจะให้นะครับ คือแบบว่ากองกำลังเขาอาจยังไม่พร้อมนะครับ เขาก็เลยแบบลืมตัวไป ก็เลย โดนปืนใหญ่ปัง แล้วการป้องกันของผมก็ชนะนะครับ ไม่มีโล่นะ ก็เลยต้องทำระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงแปดนาทีนะครับ ไม่มีบูธก่อสร้างช่างก่อสร้างนะครับ มันก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับ สำหรับบูธช่างก่อสร้างนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ถ้ากดขอกำลังเสริมนะครับ เราก็จะได้กำลังเสริมแบบ อะไรก็ได้ครับ ก็รอกำลังเสริม ก็กดกำลังเสริมได้ตรงนี้เลยนะครับ ขอกำลังเสริม กดตรงคน คนที่ถือดาบอยู่คนเถื่อนถือดาบ แต่ไม่มีตัวนะครับ กดส่งนะครับ ถ้าจะเอากองกำลังอะไรก็ได้ กดส่ง แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวเฉพาะนะครับ เราก็กดอย่างอื่นนะครับ เราควรเอาสิ่งที่แบบไม่ค่อยสำคัญนะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร โรงงานอาคมมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาปืนใหญ่มาไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ใกล้ๆนะครับ ก็ ผม ผมได้เคลียร์ด่านไปนะครับ เพราะที่ผ่านมานะครับ ผมเนี่ย ไปศึกษาข้อมูลมานะครับ เพื่อที่จะ มา อันนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดู ก็จะประมาณนี้นะครับ ปืนใหญ่ของเราก็จะยิงถึงนะครับ ถ้ายิงไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เอาสลับ กับหอคอยพลธนูนะครับ หอคอยพลธนูมันก็จะ มีวงก้างนะครับ ผมก็สามารถอันนี้ปืนใหญ่ได้แล้วนะครับ เป็นการปรับแต่งเตรียมพร้อมเสริม อัปเกรดพิเศษนะครับ เปลี่ยนปืนใหญ่นี่เป็นปืนใหญ่คู่ที่สามารถสร้างความเสียหายได้มากขึ้นอย่างในระยะแคบลงนะครับ ต้องใช้ฐานช่างก่อสร้างด้วยนะครับ สำหรับปืนใหญ่เลเวลเจ็ดนะครับ ปืนใหญ่เลเวลเจ็ดขึ้นไปนะครับ ฐานช่างก่อสร้างของผมเนี่ยยังไม่ได้อันนี้เลยนะครับ ก็รอที่จะให้ทองถึงอยู่นะครับ ราชันคนเถื่อนของผมก็เลเวลสามแล้วนะครับ ปัจจัยสำคัญของวันนี้นะครับ ก็คือการที่ผมจะฝึกกองทัพให้ดูนะครับ แค่กดสองนิ้วรัวๆก็ได้นะครับ ถ้าจะเอาเป็นคนเถื่อน ผมก็จะใช้เป็นพลธนูด้วย ประมาณนี้ครับ ที่กดมาเป็นสีแดงๆเนี่ย เพราะว่า เพราะว่าเขาอาจจะบูทให้เราก่อนนะครับ แล้วรอบต่อไปเนี่ย กองกำลังเสริมที่เราทำไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะออกมาเลยนะครับ ปัจจัยหลักของเรานะครับ ก็คือการที่ผมจะลงเด็กลบให้ดูนะครับ ปัจจัยสำคัญของเรื่องนี้ก็จะประมาณนี้ บอมระเบิดไป เอายักษ์เข้าไปนะครับ ก็ทำการเอายักษ์เข้าไปเลยก็ประมาณนี้ครับ ปืนใหญ่ที่อัปเกรด เสริมนะครับ เป็นหมู่บ้านที่แข็งแกร่งเกินไปนะครับ ผมสู้ไม่ได้นะครับ บ้านแปดก็ประมาณนี้ สำหรับบ้านแปดนะครับ ก็จะมีของเพิ่มเติมนะครับ เงินผมเต็มไปแล้ว ไม่รู้จะลบทำไม <laughs> อ๋อ ทำการอัปเกรดไปเลย ก็ไม่ยังไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ เพราะว่าผมมาแสดงการลบแต่ว่าบ้านแปดโจมตีนะครับ ก็ประมาณนี้นะ คลิปที่แล้วผมทำเป็นแคสสังเวียนคลัชรอยัลไปนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนนะครับ ก่อนจะไปนะครับ บ๊ายบายนะครับ